สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวรองคือเก่าครับ มื้อนี้มาทางบ้านทุ่งใหญ่นะครับ ทุ่งใหญ่บ้านสร้าง นี่หนองทุ่งใหญ่ครับมื้อนี้ พามาเบิ่งสะดุ้งคือเก่าแล้วครับนี่ แม่เรากำลังยกอยู่ ไปลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้บ่เนาะ เสียงแหบๆ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่ค่อยได้ปลาปานใดว่าซั่นว่า <laughs> มื้อมันครึมๆ เนาะ
บรรยากาศมันบ่ อันนั้นมื้อนี้ สะดุ้งก็ลงได้ครึ่งเดียว
น้ำเลิกกันบ่มื้อนี้
แม่น เบิ่งดูพุ้นน่ะ
ครับ
ผู้องลงอยู่ แต่ปลาใช่แล้วสิมาเข้า
<laughs> เอาลุ้นเบิ่งจักหน่อยครับ ให้พันย่างเบิ่งเรื่อยๆ
ตาเจ้าของเป็นต้น
มีหลายหลังอยู่มื้อนี้
พุ้นน่ะ อุ้ย
<laughs> มาซุมื้อเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
มาซุมื้อ
ว้า จักเซนนี่
สาม
โอ้ 3 เซนนี่ครับ
3 เซน มันบ่เป็นตะโยก
นี่บ่ได้แปดถ้วยบ่แล้วบัดนี้ ปลานิลนะ ได้แปดถ้วยแล้วนี่
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้
โอ้ ครับ ได้เป็นถ้วยแล้วล่ะ ปลานิลนะครับ
โอ้ ตาย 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 โอ้โห เลิก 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 เลิก
อยู่ทางบ้านผมเดี๋ยวนี้มันบ่ถืกน้ำลงครับ
อยู่บ้านใด
มันกุดข่านี่
โอ้ นี่หลาย เขาเจ้าบอก โอ้
มีจิลีเลย
จังใดสิได้ มันมีแท้
เอาถ้าเบิ่งจักหน่อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอื่น เบิ่งบรรยากาศไปก่อน กับปลาในของแม่เรานี่ล่ะ
มื้อวานนี่ยานั่นเพิ่งได้โตบักใหญ่
โอ้
ไปสั่งเบิ่งได้โล 6
ครับ
แล้วได้ปลาสองมื้อสี่โต ปลานิลใหญ่มื้อที่แรกหันได้โตหนึ่ง มื้อรุ่นมาหันได้สองโต มื้อวานนี้ได้โตหนึ่ง สี่โต ปลานิลใหญ่ ใส่ด่างใส่ตุ่ม
เขาจะเอามายามสวยๆ บ่ หมู่ใส่ด่างใส่ตุ่ม นึกว่ามันจะเศร้าๆ
โอ้ย รถบ่ตีงให้เนาะขาว
อ๋อ มีซีรีส์ครับ <laughs> เอา
ปลาย่างกล้อง
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอื่นครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ได้ไหม มันเงียบเลย ครึมๆ เด้ คนคือฮู้ดีแท้ล่ะ บ่ทันเอามาอยู่ <laughs> คนบ่ทันเอามายกอยู่คือฮู้ดีว่ามันบ่ถืกซั่นเนาะ <laughs> คือบ่ถืกก็มาติ โอ้ นั่นเด้ครับ ได้แล้ว ได้แล้วนะ เห็นบ่ ผมเป็นปลา แต่ว่าสิไกลจังไงครับพี่น้อง ยินเดียวๆ อยู่ครับ ปลานิลครับ หนองนี่เป็นปลานิลนะครับ โซนน่ะ <coughs> ครับ บ่มัดไว้มันก็เลอะ แต่ว่าโตมันสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ มันสิส่ำกัน มันปลานิลนี่จัง
สิรุ่นนี้ล่ะ รุ่นปิ้งคือจักไก่หน่อยล่ะติ
ครับ ผ้าไอ้แพรตากแดดไว้
จ้า
ทอดกินตำบักหุ่ง
แม่น แซ่บอยู่เด้อ
ครับ
ล้างร้อนๆ ก่อนสินี่เฮาก็คั่วแล้วก็เกลือ
ครับ
เกลือใส่ ขูดอันดำๆ มันออก
พุ้นน่ะ มันบ่อนอยู่ในป่าพุ้นน่ะ ปลา
เทื่อทางพุ้นกัน
พุ้นน่ะ
ว่านี่ มื้อนี้เดี๋ยวไปบ่เห็นคน
มาแล้วครับ ปลาขาวครับพี่น้อง คลิปผมเห็นปลาแล้ว วันนี้สองตัวแล้วพี่น้อง มื้อนี้
พ่อน้องเลี้ยง อ๋อ ติดเลี้ยงบัด ติดปลาใหญ่
<laughs>
ถ้ามันถือก็ไปสิดอก ปลาใหญ่อยู่เอ้ย
ดึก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 เลยนะ
เออ ว่าลากขึ้นด้วยกัน ยกขึ้นบ่ได้เด้ ยกขึ้น ลากมันไปแล้ว โอ้ ดึกดัก ดึกดัก
เห็นแล้วครับ ปลาตัวที่สามแล้วครับพี่น้อง
ปลาลูก ส่งปลาลูกมันมา
นิลน้อยตัวหนึ่งครับ
มันหนีขึ้นไปสั่งลูกมันแล้วบ่ลูกหลายจะออกไปเพิ่นสิเอา
<laughs>
ตัวมึนมันออกมา ตัวซ้อนบ่
มาแล้วครับ ปลานิล ปลานิลครับ ปลานิลน้อยที่ โอ้ ปลา
บ่ขึ้นเห็นแล้ว โอ้ย มันออกมาสวบปีปลาน้อย แล้วมันก็บ่ มันบ่วนมาหาเฮา ปลาน้อยแล่นมา
ครับ ได้ปลาน้อยอีหลีครับวันนี้ ครับ หัวค่าครับ ได้ปลาน้อยอีหลีบัดนี้ <laughs> ลูกปลานิล
แต่ปลาค่าสิดุ้งเอาหมดตัว
เออ
ต้มให้หมูให้หมาให้แมวเฮากินตัว มาค่าเนี่ย หาปลาเนาะ คือเอาหมดแล้ว
ใหญ่กว่าปลาขาวน้อยอยู่ดอก
เออ แต่ปลาซิวยังเอา
เออ แต่ปลาซิวยังเอา
ต้มให้แมวให้หมาให้คนน้อย
เปลี่ยนหม่องครับมื้อนี้ <laughs> มาถืกโดนแล้ว ครับ
ไปนำหมู่ตัว หายาย ก้อนหินก็หลายเด้อ
นึกว่ามันจะมีแต่ขี้ดิน มีก้อนหินอยู่บ่ โอ้ พี่น้องครับ ลุ้นเบิ่งเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้เลยขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ ลุ้นเบิ่งเป็นเที่ยวสุดท้ายครับ แม่เพิ่นก็ได้ปลาแต่มื้อเช้านี่ละ สิบ่ได้พอโลอยู่บ่ สิบ่พอโลอยู่บ่ นี่เพิ่นก็สิได้อยู่นั่นน่ะ เพิ่นก็สิเกือบโลอยู่ เพิ่น เห็นบ่
ตัวน้อยเนี่ย
เออ ได้อยู่แล้วครับ แม่นอยู่ เกือบโลบ่ล่ะผมว่า
จ้ะ มื้อนั้นยายได้เต็มมันนี่โว้ย มีแต่ตัวซ้ำฟ้า
เอ้ย
ได้อยู่นี่ล่ะกับฝน
ครับ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยถืกนะครับ
คิดก่อน มื้อมันถืกมันถืกดี
ครับ
บาท 10 บาท ครับ 20 บาท 8 บาท 9 ยกขึ้นมานี่ โอ้ย โฟโฟไปแต่มันคือหยัง
นี่จะใช่ครับ
ไปทั่วทีปทั่วเดียว
มิดคือกัน <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จ้า